สวัสดีครับพบกับผมแมนมีดเดินป่าอีกเช่นเคยนะวันนี้มีมีดพกเกรดพรีเมียมเหล็กลาย Damascus นะครับงานตีทบนะครับสวยๆนะครับผม สินค้าพร้อมปลอกหนังแท้แกะลายนะครับแกะลายสวยๆแบบนี้เลยครับแกะลายทั้งด้ามเลยนะครับผมทั้งอันนะครับ นี่ สวยแน่นอนนะครับผมเกรดพรีเมียมสุดๆนะครับเล่มนี้ ปอกยาวเกือบเต็มด้ามเลยครับมีตัวล็อกให้1ตัวนะครับด้านหลังมีที่ร้อยเข็มขัดนะครับสินค้ามีกล่องให้นะครับผม ตัวล็อกแน่นหนาแข็งแรงปอกหนังแท้นะครับแกะลายนะครับ นี่ เกรดพรีเมียมเลยนะครับเล่มนี้ เหล็กลายตีทบนะครับเล่มนี้ความยาวรวมทั้งเล่ม 9.7 นิ้วนะครับผม เหล็กตีทบนะครับลาย Damascus แท้นะครับแต่ใบมีดปัดเงากระจกนะครับจะออกมาเป็นใสๆแบบนี้นะครับผม เหล็กตีทบลาย Damascus แท้นะครับ97ชั้นทบใบมีดปัดเงากระจกนะครับแกนกลาง VG10 นะครับนี่เห็นแกนกลางชัดเจนนะครับผม ใบมีดงาน CNC ทรงสวยนะครับ สัน slope นะครับผมนี่เห็นมีมิตินะครับเห็นไหมครับ ปาดฮาโลซ้ายขวานะครับ ปลายแหลมมากๆเลยนะครับผม ความยาวใบมีด5นิ้วนะครับผม 5.2 นิ้วใบมีดยาว 5.2 นิ้ว ความกว้างใบมีด1นิ้วนะครับกว้างสุด1นิ้วสันหนา5มิลเลยนะครับผม ตรงปลาย slope ให้เล็กลงนะครับผม ด้ามจับไม้มะเกลือนะครับลายสวยนะครับมีลวดลายนะครับผม เห็นลวดลายครับไม้มีลวดลายนะครับผม แต่กล้องจะถ่ายไม่ค่อยชัดนะครับ ความยาวด้ามจับ 4.5 นิ้วนะครับไม้มะเกลือลายสวยนะครับแกะลายนะครับผม นี่แกะลายรังผึ้งสวยๆเลยนะครับ ยึดหมุด2ตัวสันท้ายมีรูร้อยเชือกนะครับผม ช่วงสันตรงด้ามจับนี่นะครับทั้งล่างบนนี่ปัดเงากระจกนะครับนี่เงาวิ้งวิ้งเลยนะครับผม เห็นไหมครับ ยาวรวมทั้งเล่ม 9.7 นิ้วนะครับสินค้าพร้อมปลอกหนังแท้แกะลายนะครับ คมกริบนะครับรับประกันนะครับ คมมากนะครับผม เป็นมีดเกรดพรีเมียมนะครับ รับคมมาอย่างดีนะครับคมนี่หวานเจี๊ยบ พี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้เลยนะครับผมราคาเบาๆนะครับ 1,100 บาทรวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับ เหล็กลาย Damascus แท้นะครับเหล็กตีทบ97ชั้นทบนะครับแบบ ใบมีดแบบปัดเงากระจกนะครับลายแบบปัดเงากระจกจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับผม สวยแน่นอนนะครับ สินค้าพร้อมปลอกหนังแท้แกะลายสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม งานดีจริงนะครับผมรับประกันให้ทุกเล่ม ผมมีของมาแค่5เล่มนะครับรอบนี้สั่งมา5เล่มนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับผมหมดแล้วหมดเลยรอของนานนะครับ สวยแน่นอนนะครับผม เหล็กลาย Damascus แท้แกนกลาง VG10 นะครับผม นี่ตรงนี้มีกาดด้วยนะครับผมกาดเป็น เลสปัดเงากระจกนะครับแกะลายนะครับสวยๆนะครับผม งานดีแน่นอนนะครับเนียนกริบนะครับให้เห็นชัดๆทุกมุม สวยแน่นอนรับประกันสวยคมกริบตรงปกให้ทุกเล่มนะครับ ไม่สวยไม่เนียนคืนเงินให้ทุกบาทนะครับแล้วรับผิดชอบให้ทุกเคสนะครับผม ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนนะครับ แล้วพบกันใหม่เล่มหน้านะครับผมอย่าลืมนะครับเล่มนี้ราคาเบาๆนะครับ 1,100 บาทรวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับ สินค้าพร้อมปลอกหนังแท้พร้อมพกพานะครับผม ลืมชั่งน้ำหนักให้ดูนะครับเดี๋ยวชั่งน้ำหนักให้ดูก่อนนะครับผม นี่ น้ำหนักสินค้าพร้อมปลอกนะครับ241 กรัมเท่านั้นนะครับผม นี่มีดสันหนา5 มิลนะครับผมแข็งแรงแน่นอนนะครับรับประกันให้ทุกเล่ม พี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้เลยนะครับทิ้งช่องทางการติดต่อสั่งซื้อไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ 1,100 บาท รวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับ ถ้าโอนลดให้30 บาทนะครับค่าส่งค่าปลายทางก็เกือบ100แล้วนะครับผม สวยแน่นอนนะครับรับประกันให้ทุกเล่มนะครับผม ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนนะครับแมนมีดเดินป่ารับประกันให้ทุกเล่มนะครับ เชื่อใจได้เลยสบายใจได้เลยนะครับของตรงปกแน่นอนไม่ว่าท่านจะโดนหลอกมาจากที่ไหนนี่ ขอให้ท่านเข้าใจนะครับว่าคนทุกคนไม่เหมือนกันนะครับผมขายของ ผมรับประกันให้ทุกเล่มนะครับผม ไม่มีย้อมแมวไม่มีหลอกแน่นอนนะครับตรงปกแน่นอน ถ้าไม่มีอะไรตรงอย่างที่ผมพูดนี่รับประกันให้ทุกเล่มนะคืนเงินให้ทุกบาทนะครับปลอกหนังแท้เหล็กลายแท้นะครับผม ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนนะครับผม แล้วพบกันใหม่เล่มหน้านะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจัดมีดช่างไทยยาวๆให้นะครับมีอีกเยอะเลยนะครับฝากติดตามด้วยนะครับผม มีเหล็กบาดเงากระจกเหล็กเยอรมัน4034อีกเยอะเลยครับแล้วก็มีดพับอีกนะครับผม เดี๋ยวจะลงให้บ่อยๆนะครับไม่ค่อยมีเวลาเลยครับงานประจำก็ต้องทำนะครับ ส่งของให้แล้วนะครับทุกท่านที่สั่งมารอหน่อยนะครับไม่เกิน 2-3 วันนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนนะครับแล้วพบกันใหม่เล่มหน้านะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ